สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้มาพูดคุยเรื่องเชื้อไตรโคโดม่านะครับผม ซึ่งเราสามารถขยายเชื้อได้เองนะครับ เนี่ยครับ เป็นราเขียวนะครับผมไตรโคโดม่า ซึ่งผมทิ้งเศษข้าวใช่ไหมครับ แล้วมันก็สามารถเกิดขึ้นมาได้เองนะครับผม ซึ่งอุณหภูมิความชื้นเหมาะสมเนี่ย ก็สามารถเกิดราเขียวตัวนี้ขึ้นได้ ซึ่งผมก็จะได้ตักบริเวณเขียวๆเนี่ยนะครับ ไปใส่ถุงไว้ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ จะทำยังไงต่อไป เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับหลังจากที่ผมนำ เชื้อไตรโคโดม่านะครับ ใส่ไว้ในตู้เย็น สองสาม วันเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ เชื้อเขาก็จะเดินได้ดีนะครับผม เนี่ย เนี่ยครับเชื้อไตรโคโดม่า จากนั้นผมก็จะนำไตรโคโดม่าตัวนี้ มาขยายในข้าวนะครับนี่นะครับ เศษข้าวที่มันเหลือนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปเลยนะครับผม ครับ หลังจากใส่เชื้อไตรโคโดม่าลงไปในข้าวนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผมนี่นะครับ ขยี้ขยี้ให้ให้เชื้อเนี่ยมันเข้ากันนะครับผม นี่นะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ครับหลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็คลุกเคล้า ข้าวกับ หัวเชื้อไตรโคโดม่าให้ทั่วๆเลยนะครับ แล้วนะครับผมก็จะมัดปากถุงไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นเนี่ยไม้จิ้มฟันเนี่ยครับเจาะรูนะครับจิ้มจิ้มแบบเนี้ย ให้ทั่วไปเลยนะครับผมเพื่อให้เขามีอากาศเข้านะครับ จิ้มไปให้ทั่วๆถึงก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ รูนะครับผมก็นี่นะครับเจาะไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำเข้าตู้เย็นนะครับผมแล้วจากนั้น สามสี่ วันเราก็มาเปิดดูถุงเมื่อเชื้อไตรโคโดม่าเขียวๆเนี่ยเขาเดินดีแล้วก็มาขยำขยำขยำคลุกเคล้าอีกแล้วก็เอาเข้าไปแช่ตู้เย็นอีกเหมือนเดิมนะครับผม เมื่อเชื้อเขาเนี่ยประมาณสักเจ็ดวันนะครับเชื้อเขาเดินเต็มถุงแล้วก็ สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับผม ครับวิธีนี้ก็เป็นการขยายเชื้อแบบไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับผมก็ ลองอ่าทำดูนะครับผมเพื่อนๆ เพื่อเป็นการเซฟค่าใช้จ่ายของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ